สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องโล่ของ Captain America นั่นเอง หลายๆคนคงรู้แล้วนะครับว่าโล่ของกัปตันเนี่ยทำมาจากไวเบเนียม ซึ่งเป็นแร่ที่แข็งแกร่งมากๆในจักรวาล Marvel เป็นแร่ที่ซึมซับแรงกระแทกได้ดีที่สุดครับผม และความพิเศษของโล่นี้อีกอย่างก็คือมันมีชิ้นเดียวครับผม เพราะในตอนสร้างเนี่ยไอ้ด็อกเตอร์คนที่สร้างมันเสือกหลับครับผมทำให้ไม่รู้ว่าสูตรสร้างเป็นยังไง ก็เลยสร้างมาได้แค่อันเดียวครับ แต่ทว่าโล่ที่แข็งแกร่งขนาดนี้ อาวุธที่แข็งแกร่งขนาดนี้ก็มีวันแตกครับผม ไม่มีสิ่งใดยืนอยู่ตลอดไปหรอก และด้วยเหตุนี้เองนะครับผมเรื่องราวที่เราจะพูดกันในวันนี้ก็คือ เหตุการณ์ที่โล่ของ Captain America แตกครับผม ซึ่งไอการแตกของโล่เนี้ยก็มีอยู่หลายครั้งหลายคราวใน comic ครับ แต่มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกครับผม มาฟังกันเลยดีกว่าว่าโล่ของกัปตันนั้น เคยแตกยังไงบ้าง แตกไปกี่ครั้ง มาฟังกันเลยครับ ครั้งแรกที่โล่กัปตันถูกทำลายนั้นถูกทำลายโดยโมเลกุลแมนครับ โมเลกุลแมนนั้นไม่ได้ทำลายแค่โล่ของกัปตัน ทำลายค้อนโยเนียด้วย ทำลายบอร์ดของซิลเวอร์เซิร์ฟเฟอร์ในตอนนั้นด้วยครับ พลังของโมเลกุลแมนเนี่ยเทพบรมเทพเลยเขาเป็นหนึ่งในสุดยอดวายร้ายของจักรวาล Marvel พลังของโมเลกุลแมนก็คือการควบคุมโมเลกุลครับ เขาสามารถควบคุมโมเลกุลของสิ่งต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิต สิ่งไม่มีชีวิต และทุกสรรพสิ่งนั้นเกิดจากโมเลกุลทั้งนั้นทำให้โมเลกุลแมนนั้น มีพลังราวกับพระเจ้าเลย สามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ แต่ทว่าในภายหลังโมเลกุลแมนนั้นก็สร้างโล่คืนให้ Captain America ครับ ทีนี้มาดูเหตุการณ์ต่อมาที่โล่ของกัปตันแตกกันเลยดีกว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในอีเวนต์ Secret War ในปีเก่าๆครับผมปี 1984 มั้ง ในตอนนั้นนะครับ Captain America นั้นได้ขว้างโล่ใส่ด็อกเตอร์ดูม ซึ่งด็อกเตอร์ดูมในตอนนั้นนั้นขโมยพลังของบียอนเดอร์มาครับเขาก็มีพลังราวกับพระเจ้าเหมือนกัน เขาหยิบโล่กัปตันนั้นมาบดเล่นเป็นขนมเลย แต่ทว่าหลังจากจบอีเวนต์ Secret War เนี่ยทุกคนนั้นสามารถได้รับพรหนึ่งข้อครับ ซึ่งกัปตันนั้นก็ขอโล่ของเขากลับคืนมานั่นเอง เหตุการณ์ต่อมาที่โล่กัปตันแตกเกิดขึ้นในเหตุการณ์ Infinity Gauntlet ครับ ในเหตุการณ์นั้นธานอสนั้นได้เข้าต่อสู้กับ Captain America ซึ่งธานอสนั้นก็ใช้แรงอันมหาศาลของเขาทุบโล่กัปตันจนแตกกระเจิงไปเลย แต่ทว่าโล่ก็กลับมาได้อีกตามเคยครับผม โดยเนบิวล่านั้นได้ขโมยถุงมือของธานอสไป และเธอก็ใช้พลังของ Infinity Gauntlet เนี่ยย้อนเวลากลับไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่ธานอสเคยทำเอาไว้ก็เลยไม่เกิดขึ้นครับ ทีนี้มาดูเหตุการณ์ต่อมากันเลยดีกว่า เหตุการณ์นี้ค่อนข้างแปลกเล็กน้อยครับ มันไม่ได้ถูกทำลายโดยพวกตัวเทพๆครับผม ถ้าผู้ชมยังจำกันได้ไหมว่าในตอนแรกเนี่ยโมเลกุลแมนได้ทำลายโล่ไปแล้ว แล้วเขาก็สร้างโล่กลับมาให้ใหม่ ซึ่งโล่อันนั้นก็ถูกเป็นต้นแบบของทุกโล่ที่มันพังแล้วก็กลับมาใหม่ครับผม แต่ทว่าไอเหตุการณ์ก็เกิดความบังเอิญขึ้น เพราะว่าโมเลกุลแมนเนี่ยดันบังเอิญใส่โมเลกุลผิดไปอันหนึ่งครับผมทำให้โล่นั้นเกิดมะเร็งขึ้นมา พูดจริงครับโล่กัปตันเป็นมะเร็งครับ ซึ่งนั่นครับทำให้โล่แตก แต่สุดท้ายแล้วโล่นั้นก็ถูกซ่อมและกลับมาเหมือนเดิมครับผม มันก็แตกไปแป๊บเดียวแล้วมันก็ซ่อมกลับมาตลอดแหละ มาดูเหตุการณ์ต่อไปกันเลยดีกว่า มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งตอนนั้นได้พลังของโอดินฟอร์สไปแล้วเขาก็มาต่อสู้กับกัปตันครับ ซึ่งเขาก็ได้ทำลายโล่ของกัปตันในการต่อสู้ไป แต่ทว่านะครับในตอนที่จบการต่อสู้เนี่ยตอก็ช่วยซ่อมโล่ให้ใหม่ครับเพราะแบบโล่ไม่ได้แตกขนาดนั้นเหมือนโล่บุบเข้าไปตอก็เอาค้อนทุบให้มันกลับเป็นเหมือนเดิมครับและเหตุการณ์ต่อมาก็เป็นเหตุการณ์สุดท้ายที่พอจะหาได้แล้ว เหตุการณ์นี้มาจากอีเวนต์ Fear Itself ครับผมเซอร์เพนน้องชายของโอดินซึ่งเป็นเทพแห่งความกลัวนั้นได้ทำลายโล่ของ Captain America ด้วยมือเปล่าเลย เขาฉีกโล่ของกัปตันแตกเป็นครึ่งหนึ่งออกไปเลย ซึ่งในเวลาต่อมาหลังจากเหตุการณ์จบลง โล่ของกัปตันนั้นก็ได้ถูกตีขึ้นใหม่โดยช่างในแอสการ์ดครับผม ซึ่งในคราวนี้นั้นทำให้โล่นั้นมันแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมซะอีก และนี่นะครับก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆของการแตกของโล่ Captain America หากผมตกหล่นตรงไหนไปก็ขออภัยด้วยครับผม หากใครมีเหตุการณ์เพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ และวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วก็ผมคงต้องลาไปก่อน อยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหนอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้เราเช่นเคย สวัสดีครับ